ช่อง Key of Love and Key of Life สวัสดีค่ะครูบุญนะคะสำหรับคลิปนี้ครูบุญก็มาหัวข้อ Random นะคะ เป็นการอ่านไพ่ในเชิงของพัฒนาจิตวิญญาณ อ่านไพ่เพื่อการยกระดับจิตนะคะ ให้องค์ความรู้ด้านของจิตวิญญาณทั้งหมดนะคะส่งต่อสื่อสาร ถ่ายทอดข่าวสารจากพลังงานของจักรวาลนะคะ ก็ Random นี้มาสุ่มไพ่นะคะว่าจักรวาลต้องการสื่อสารและอยากบอกอะไรกับคนที่บังเอิญได้เจอคลิปนี้นะคะ จักรวาลต้องการสื่อสารอะไรนะคะครูบุญไม่ได้มีหัวข้ออะไรนะคะ ก็ให้จักรวาลนะคะสื่อสารผ่านไพ่ Right action นะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะเป็นการกระทำที่ถูกต้องนะคะ right action เดี๋ยวจะมาเช็คพลังงานนะคะ guidance นี่คือคำแนะนำจากจักรวาลนะคะ การกระทำที่ถูกต้องของคุณส่งผลให้คุณนะคะได้รับคำแนะนำจากจักรวาลและจักรวาลกำลัง guideline แนะนำนะสิ่งที่ถูกต้องเพื่อให้คุณได้กระทำหรือ take action ในสิ่งที่ถูกต้องของชีวิตคุณนะคะ random นี้เดี๋ยวมาเช็คพลังงานหลักหาพลังงานหลักที่จักรวาล ต้องการสื่อสาร ขอพลังงานหลัก random นี้ค่ะ ก็ใช้ไพ่ยิปซีครูบุญนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่น limited จะหมดแล้วนะคะ เหลือ 3 ชุดสุดท้าย ใครสนใจก็ add ไลน์ด้านล่างนะคะ 4,444 บาท แถมคอร์สเรียนอ่านไพ่ยิปซีออนไลน์ในเพจ Facebook ให้ด้วยนะคะ เข้าไปศึกษาได้ทุกเมื่อเลย คุ้มค่าคุ้มราคามาก ราคานี้นะคะ เป็นการลงทุนที่ไม่เสียเปล่านะคะ บอกเลย random หลักเป็นใคร random หลัก ขอพลังงาน random หลักค่ะ สามไม้ พลังงานเป็นพลังงานของความหนักแน่นและมั่นคงมากๆ พลังงานนี้เป็นพลังงานที่อย่างลากลึกนะคะ เข้าไปถึงขั้นจิตวิญญาณเลย พลังงานหลักเป็นพลังงานของคนที่เหมือนต้นไม้นะคะ ที่เติบโตนะคะ ด้วยรากที่แน่นนะคะ ด้วยรากที่แข็งแรงนะคะ ส่งผลทำให้ต้นไม้ค่อยๆเติบใหญ่ เปรียบเหมือนชีวิตของคุณนั่นเอง แรนดอมหลักเป็นแรนดอมที่ ชีวิตต้อง ฝ่าฟันนะคะ ฝ่าฟันเพื่อให้ตัวเองได้เติบโตเติบใหญ่ และคุณเป็นพลังงานที่ไม่ใช่พลังงานคนที่แบบโตเร็วนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม การพัฒนาจิตวิญญาณ การพัฒนาชีวิต การยกระดับจิตนะคะ มันเป็นไปแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่กับอย่างลากลึก เป็นต้นไม้ใหญ่ที่พร้อมจะแผ่กิ่งก้านสาขานะคะ ไพ่สามไม้ของครูบุญนะคะ เป็นกลุ่มพลังงานของคนที่ เป็นร่มโพร่มไทรนะคะให้กับผู้อื่นเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะเนี่ยราชาไม้เป็นพลังงานของคนที่มีความเป็นผู้นำมากนะคะแรนดอมนี้คุณอาจจะเป็นกลุ่มพลังงานของผู้นำในด้านใดด้านหนึ่งนะคะไม่ว่าจะด้านใดๆก็ตามเป็นผู้นำที่ดีนะคะเป็นพลังงานคนที่แบบเป็นตัวอย่างที่ดีอ่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณจะเป็นคนที่ลงมือทำด้วยตัวเองนะคะไปลองเรียนรู้มันด้วยตัวเองเป็นบุคคลที่ สร้างรากฐานด้วยตนเองว่าง่ายๆนะคะเป็นบุคคลที่สร้างรากฐานชีวิตด้วยตนเองนะคะแม้ว่าจะมีลูกน้องมีบริวารเนี่ย7เหรียญนะคะเป็นคนที่ทำอะไรก็ตามนะคะเป็นคนที่มีความใจเย็นมีความอดทนนะคะมุ่งมานะ จะใช้คำว่ามุ่งมานะก็ไม่เชิงนะคุณเป็นคนมีกลยุทธ์นะคะแรนดอมนี้ เป็นคนที่ มีกลยุทธ์นะฉลาด รอบรู้ด้วยนะคะมองการไกลพร้อมๆกับการ take action คุณจะวางกลยุทธ์ก่อนแรนดอมนี้คุณเป็นบุคคลที่ทำอะไรก็ตามคุณวางกลยุทธ์ก่อนนะคุณพินิจพิเคราะห์พิจารณามองการไกลแล้วคุณค่อย take action คุณจะไม่ ทำแบบสุ่ม4สุ่ม5แน่นอนนะคะแรนดอมนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามไพ่7เหรียญ คุณเป็นคนที่ เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไม่ว่าสิ่งนี้จะยังไม่ให้ผลผลิตนะแม้ว่าสิ่งนี้มันอาจจะยังไม่7เหรียญนะคะคุณเป็นคนที่อดทนใจเย็นรอคอยได้และเลือกทำอะไรที่ตัวเองชอบที่ตัวเองรักก่อนนะคะเป็นคนที่โฟกัสให้ความสำคัญกับความสุขทางใจของตัวเองเป็นหลักนะคะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมีความสุขมากกว่าเลือกทำในเรื่องของการเงินนะคะแรนดอมนี้พลังงานของคุณ ว้าว2ถ้วยนะคะที่ครูบุญพูดจริงๆนะคะแรนดอมหลักคุณเป็นคนที่มีความรักในตัวเองมากนะคะถ้าไม่ใช่พลังงานคนที่มีความรัก ทางความรักจริงๆก็เป็นพลังงานคนที่ รักน้ำรักป่ารักซากุระรักธรรมชาตินะคะทำอะไรก็ตาม จะใส่พลังงานความรักเป็นหลักนะคะในการที่คุณทำสิ่งนั้นและสิ่งนั้นแหละที่ทำให้คุณมีความสุขจากการที่คุณได้ลงมือทำในทันทีโดยที่ไม่ต้องรอว่ามันจะให้ผลตอบแทนคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะพลังงานหลักมี3ดาบออกมาครูรู้สึกว่า ไพ่3ดาบครูบุญนะคะ มันเป็นเพียง1ดาบนะคะ คุณอาจจะเคยนะคะ เคยผ่านความเจ็บปวดมา แต่ณปัจจุบันคุณหันมาโฟกัสนะหันมาโฟกัส เอาพลังงานชีวิตมาโฟกัสที่ชีวิตตัวเอง ในเรื่องของการงาน สิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบ ทำให้นะแผลใจคุณมันเริ่มเบาบางลงนะคะ 3ดาบนี้ พลังงานคุณเริ่มดีขึ้นนะคะ ไว้ง่ายเลย จักรวาลอยากบอกอะไรคะ จักรวาลอยากบอกอะไร แรนดอมนี้ จักรวาลอยากบอกอะไรแรนดอมนี้คะ10ถ้วย ว้าว Healer พลังงานแรนดอมหลัก จักรวาลบอกคุณว่า7ไม้นะคะ ให้คุณเยียวยาตัวเอง ด้วยการที่ อัศวินถ้วย 6ดาบ สาร์นจากจักรวาล 4เหรียญ ราชาไม้ไพ่ตัวตนออกมาอีกครั้ง 4ถ้วย 2ดาบนะคะ เปิดมานี่พลังงานเป็นอีกแบบนะคะ ราชาเหรียญ ว้าว The World นะคะ The World จักรวาลอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ สาร์นจากจักรวาล จักรวาลบอกคุณให้เยียวยาแผลใจตัวเองด้วยการที่ โฟกัสสิ่งที่คุณรู้สึกมีความสุข บางคนนะคะ อยู่กับครอบครัวแล้วมีความสุข ไม่ว่าครอบครัวนั้นจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือใครก็ตามที่อยู่ในโหมดของคำว่าครอบครัว ครอบครัวจะมีส่วนทำให้คุณได้รับการเยียวยาแผลใจนะคะ ไพ่ Healer ออกมานะคะ คือการเยียวยาใจรักษาแผลใจหรือถ้าบางคนนะคะ คุณไม่ได้เป็นพลังงานคนที่มีครอบครัว ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ แปลว่าจักรวาลให้คุณเนี่ย โฟกัสนะคะ สิ่งที่คุณชอบ 7ไม้ ราชาไม้ โฟกัสสิ่งที่คุณรักนะคะ โฟกัสสิ่งที่คุณรัก โฟกัสสิ่งที่คุณชอบ โฟกัสสิ่งที่มันให้ความสุขคุณทางใจจริงๆนะคะ เพื่อที่คุณจะได้เยียวยาแผลใจตัวเอง และนะคะ มี2ดาบกับ6ดาบ นั่นแปลว่า มีพลังงานคนที่จะต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องเลือกจักรวาลบอกคุณว่า Right action การกระทำที่ถูกต้อง สิ่งใดที่ให้ความสุขคุณทางใจนะคะเอาทางใจของตัวเองเป็นหลัก อย่าเพิ่งไปยึดติดที่การเงินนะคะ เพราะมีราชาเหรียญ ราชาเหรียญนั่นแปลว่าแรนดอมนี้ค่อนข้างเนี่ยมีสี่เหรียญนะคะไพ่สี่เหรียญคือการยึดติด คุณค่อนข้างยึดติดในเรื่องของการเงิน ซึ่งงานที่คุณทำมันอาจจะเป็นงานที่ตอบโจทย์คุณในเรื่องการเงิน แต่ไม่ได้ให้ความสุขทางใจคุณจริงๆนะคะ เขาไม่ได้เติมเต็มคุณอะคุณยัง พลังงานคุณนะคะ มันยังไม่ได้รับการเติมเต็มทางจิตวิญญาณ แม้ว่างานคุณจะตอบโจทย์ในเรื่องการเงินก็ตาม ให้ความร่ำรวยก็ตาม ดังนั้น2ดาบ ถ้าคุณไม่รู้จะเลือกจะตัดสินใจอะไร จักรวาลบอกคุณให้เลือกสิ่งที่ให้ความสุข ไพ่ Healer คือไพ่ของการเยียวยา งานอะไรก็ตามที่ทำไพ่นะคะ ไพ่2ดาบ จักรวาลบอกคุณนะคะ แล้วก็6ดาบ ถ้าต้องเลือกนะคะ ให้เลือกความสุขทางใจมาก่อนนะคะ ยึดความสุข Healer คือไพ่แห่งความสุข ซึ่งงานที่ตอบโจทย์คุณในเรื่องการเงิน มันไม่ใช่งานที่ให้ความสุขทางใจ ไม่ใช่งานที่ให้ความสุขในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ มันจะมีคำพูดหนึ่ง งานคือเงินเงินบันดาลสุขนะคะ นั่นมันเป็นคำพูดของ สิ่งภายนอกนะคะ มันเป็นคำพูดของคนทางโลกที่เอามาใช้กลบเกลื่อนความสุขโดยแท้ แต่จิตวิญญาณไม่ใช่สิ่งที่ต้องเอาเงินมาปนเปื้อเขานะคะ ครูบุญบอกเลยงานแห่งจิตวิญญาณเนี่ย ความสุขทางจิตวิญญาณมันไม่เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะ ถ้าใครเข้าถึงจิตวิญญาณโดยแท้หรือใครที่เป็นครูจิตวิญญาณแท้ๆลองไปฟังเขาดูก็ได้นะคะ จิตวิญญาณไม่ได้ต้องการสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวัตถุการเงินเลยนะเอายกตัวอย่างครูบุญง่ายๆนะคะ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะคะ เป็นเคสตัวอย่าง ถ้าครูบุญยึดหลักว่าครูบุญทำงานเพื่อเงินก่อนมาเป็นอันดับแรก ให้ตัวเองได้เงินง่ายๆ ให้ตัวเองแบบ รวยมั่งคั่งนะคะครูบุญทำงานอะไรก็ได้ หรือครูบุญกลับไปดูดวงส่วนตัวเหมือนเดิมก็ได้นะคะ แค่ดูวันละ 2-3 คนครูบุญก็รวยแล้วนะคะ ง่ายมากนะคะ ดูดวงวันละ 2-3 คนค่าครูหลักพัน ครูบุญได้เงินง่ายมาก แต่ครูบุญเลือกที่จะไม่เอาเงิน โดยที่ ซื่อตรงซื่อสัตย์ต่อจิตวิญญาณ ก็คือจิตวิญญาณไม่ได้ต้องการดูดวงนะคะ ครูบุญเลือกทิ้งเงินเหล่านั้นไป แล้วก็เลือกความสุขของตัวเอง หาโดยทำตามจิตวิญญาณที่เขาต้องการจริงๆ จิตวิญญาณครูบุญต้องการอะไรนะคะ เขาเป็นจิตวิญญาณของการเป็นครู เขาชอบการสอนนะคะ เขาชอบการแบบการได้สอนนะคะ การได้สอน การได้แบบชี้แนะหรือดึง คนเข้าสู่แสงสว่าง แต่การดูดวงทำนายชะตานั่นคือการให้คนยึดติดมากกว่าสำหรับครูบุญนะคะ อันนี้คือจิตวิญญาณครูบุญนะคะไม่ใช่การ ว่าแม่หมอท่านไหนนะคะ คือดูดวงเนี่ยสำหรับจิตวิญญาณครูบุญอ่ะเขาไม่ได้แสดงศักยภาพ อย่าง 100% เขาก็แค่ทำนายใช่ไม่ใช่นะคะ หรือแม้แต่เขาแนะนำไปเนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์สูงสุดหรือผู้มารับเขาไม่ได้เอาประโยชน์ที่ครูบุญแนะนำไปใช้กับชีวิตเขาอย่างสูงสุดนะคะ เขาจะเลือกฟังเฉพาะอะไรที่มันถูกใจนะคะ ซึ่งมันไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อจิตวิญญาณครูบุญ ดังนั้นครูบุญเลือกความสุขตัวเองก่อน แม้ว่าครูบุญจะได้รายได้น้อยลงนะคะ ไม่ได้เงินจากการดูดวงเลยก็ตาม นี่คือการยกตัวอย่างนะคะ หรือเนี่ยครูบุญเลือกความสุขกับตัวเองโดยการมาทำอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติดอกไม้นะคะ โดยที่ครูบุญก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งนี้จะให้เงินครูบุญอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ การทำเกี่ยวกับต้นไม้ดอกไม้มันไม่ใช่วันสองวันอย่างแน่นอนนะคะ บ่มเพาะมาอย่างยาวนานนะคะ ไม่รู้เลยว่าสิ่งนี้จะให้เงินครูบุญอย่างไร แต่ครูบุญเลือกซื่อสัตย์กับตัวเอง เอาความสุขทางใจของตัวเองเป็นหลัก นี่แหละคือตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ หรือก่อนหน้านี้ก็ได้ ที่ครูบุญเลือกตามจิตวิญญาณตัวเองด้วยการเข้าสู่เส้นทาง <coughs> การอ่านไพ่ การเป็นแม่หมอโดยที่ครูบุญก็ไม่รู้ว่างานนี้มันจะให้เงินครูบุญได้อย่างไรให้เมื่อไหร่นะคะ แต่สุดท้ายงานนี้ก็สามารถนะคะให้ชีวิตที่ดีครูบุญพูดเลยนะคะ มันเป็นงานที่ให้ชีวิตที่ดีกับครูบุญนะคะ มันสามารถให้ครูบุญเป็นอิสระ ครูบุญไม่ต้องไปทำงานกินเงินเดือนเนี่ย ครูบุญใช้ชีวิตแบบนี้มา 3 ปีแล้วนะคะ ถ้ามันไม่ให้ครูบุญในเรื่องของ การดูแลตัวเองได้ ครูบุญจะอยู่แบบนี้มาได้ตลอด 3 ปีได้อย่างไรถูกต้องไหมนะคะ แล้วก็ครูบุญไม่ได้มีรายได้จากการโฆษณา YouTube จากช่อง YouTube แต่อย่างใดนะคะ ตลอด 3 ปี แต่ครูบุญก็ยังอยู่ได้เพราะครูบุญเลือกที่จะซื่อสัตย์ต่อจิตวิญญาณนะคะ จิตวิญญาณเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระ เลือกที่จะทำงานอิสระมากกว่าที่จะไปดิ้นรนนะคะ ดิ้นรน อยู่ในเมืองใหญ่หรือดิ้นรนเพื่อ ให้แบบมีตำแหน่งนะคะ ลาภยศสรรเสริญกับอะไรต่างๆนานานะคะ ในทางโลกอ่ะนะคะ เพื่อที่เขาจะต้องได้เงินเยอะๆ หรือแบบไปตากตำไปเหนื่อยกดดันอะไรจนเกินไปนะคะ จนเกินไปอ่ะ จิตวิญญาณเขาไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นนะคะ จิตวิญญาณแท้ๆไม่ได้ต้องการอะไรที่มัน มากมายเลยที่เราต้องจิตวิญญาณเขาไม่ได้ต้องการสิ่งภายนอกอะไรมากมายนะคะที่เราไปแบบเสริมไปแบบปนเปื้อเขาจนมากมายนะคะจิตวิญญาณเขาไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นนะคะสิ่งที่ต้องการสิ่งเหล่านั้นก็คือภายนอกนะคะตาหูจมูกปากรูปรสกลิ่นเสียงหรือกิเลสเรานั่นแหละว่าง่ายเลยว่าสิ่งที่ต้องการภายนอกวัตถุอะไรที่มันแบบฟุ่มเฟือยล้วนเป็นกิเลสภายนอกล้วนๆส่วนจิตวิญญาณเนี่ยเขาต้องการอะไรที่มันแบบมันเติมเต็มเขานะคะมันให้คุณค่าเขาอะว่าง่ายนะคะจิตวิญญาณเขาชอบอะไรที่ทำแล้วหนึ่ง มัน มีคุณค่าต่อจิตวิญญาณนะคะมันมีคุณค่าต่อจิตวิญญาณเพราะครูบุญเคยบอกแล้วว่าจิตวิญญาณเขาเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะจิตวิญญาณเขาเป็นอะไรที่สูงส่งนะคะจิตวิญญาณเขาเป็นอะไรที่แบบ คือเขาจะทำอะไรที่มันไม่ได้ทำให้ตัวเองแบบดูแย่อยู่แล้วนะคะจิตวิญญาณเขาจะไม่ทำอะไรที่มันทำให้ตัวเองดูแย่จิตวิญญาณเขาจะไม่ทำอะไรที่มันแบบทำให้ตัวเองตกต่ำนะคะเขามีแต่จะทำให้คุณสูงขึ้นสูงขึ้นในทางของสภาวะจิตใจแต่กิเลสภายนอกนะคะหรือ สังคมนะคะสังคม เขาจะบอกเราว่าถ้า เรามีจิตใจที่สูงพลังงานที่สูงเราต้องเต็มไปด้วยวัตถุนั่นไม่ใช่ความจริงนะคะครูบุญบอกเลยว่ายิ่งยกระดับจิตยิ่งพัฒนาจิตยิ่งจิตเป็นธรรมชาติเข้าถึงธรรมชาติเท่าไหร่ยิ่งจิตคุณสะอาดผ่องใสประภัสสรมากเท่าไหร่สิ่งเจือปนภายนอกยิ่งน้อยลงนะคะจะเหลือเพียงสิ่งที่สำคัญและจำเป็นต่อการดำรงชีวิตจริงๆนะคะนี่คือความจริงสัจธรรมแท้เลยนะที่ครูบุญอยากจะให้แล้วก็สาร์นจากจักรวาลนะคะที่อยากจะบอกแรนดอมนี้นะคะครูบุญเชื่อว่าคนที่มาเจอน่าจะได้ปลดล็อกอะไรนะคะเดี๋ยวมาใช้ไพ่ออราเคิลนะคะเดี๋ยวมาใช้ไพ่ออราเคิล เราส่วนใหญ่อะเราใช้ชีวิตตามโลกนะคะเราไม่เคยได้ใช้ชีวิตตามจิตวิญญาณเลยนะใช้ชีวิตตามโลกใช้ชีวิตตามสังคมก็คือเธอจะต้องรวยนะเธอจะต้องมีบ้านหลังใหญ่เธอจะต้องมีรถคันใหญ่มากเพื่อ ให้เขายอมรับว่าเธอเป็นคนที่รวยนะเธอจะต้องมี ของอะไรเยอะๆเพื่อให้สังคมภายนอกเขายอมรับนะคะแต่จิตวิญญาณคุณเขาไม่เคยต้องการสิ่งนั้นนะคะยิ่งคุณต้องการสิ่งนั้นมากคุณยิ่งทุกข์มากเพราะคุณเกิดการยึดติดแล้วถ้าคุณไม่ได้สิ่งนั้นมานะคะถ้าคุณอยากได้แล้วคุณไม่ทุกข์นั่นไม่ผิดนะแต่ถ้าคุณอยากได้แล้วคุณทุกข์อันนี้ต้องพิจารณาตัวเองนะต้องพิจารณาตัวเองแล้วอะว่าคุณทุกข์เพราะคุณไม่มีหรือคุณทุกข์เพราะคุณไม่พอนะคะมันมี2อย่างนะคะทุกข์เพราะไม่มีหรือทุกข์เพราะไม่พอนะคะไม่มีใครทุกข์จากสิ่งที่ไม่มีนะคะส่วนใหญ่แล้วจะทุกข์เพราะหนึ่งอยากมีในสิ่งที่ มันไม่มีจนเกินไปนะคะหรือแบบ มีอยู่แล้วอะแต่อยากได้อีกนะคะอยากได้อีกนี่แหละที่ทำให้เราทุกคนเกิดความทุกข์ทางใจนะคะ ก็ครูบุญเป็นช่องแห่งการสอน สัจจะนะสัจจะดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่า มันจะไม่ตรงกับการสอนทางโลกอยู่แล้วนะคะหน้าที่ของครูบุญนะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรใครทำหน้าที่ทางโลกก็ทำนะคะเราทำหน้าที่ทางนี้เราก็ทำนะต่างคนต่างมีหน้าที่นะเราต่างคนต่างมีหน้าที่ส่วนคนที่เขาแบบเขาอยากจะมาทางนี้นะคะอยากจะมาทางนี้แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ล็อกเขาไว้นะคะด้วยความเชื่อความคิดทัศนคติของสังคมนะคะที่หล่อหลอม Rebirth นะคะ Rebirth การเกิดใหม่การเปลี่ยนแปลง Mirror กระจกนี่คือสิ่งที่สะท้อนภายในนะคะไพ่ของความสงบและไพ่ของ Unplay สารจากจักรวาลบอกคุณว่าครูบุญชอบไพ่ใบนี้มากนะคะไพ่ Unplay มันคือไพ่ ประจำตัวครูบุญนะคะไพ่ Unplay ไพ่แบบ เล่าจิตวิญญาณได้แบบสุดยอดนะคะหน้าไพ่ เป็นการถอดปลั๊กออกนะแปลว่า ไม่เล่นเกมนะ Unplay ก็แปลว่าไม่เล่นอยู่แล้วนะคะไพ่เล่าได้ดีมากใส่เสื้อเขียวก็คือธรรมชาตินะธรรมชาติ จักรวาลบอกคุณว่าอย่าเล่นเกมโลกนะคะอย่าเล่นเกมโลกอย่าตามเกมโลกอย่าไปวิ่งตามกระแสโลกไว้ง่ายถ้าแรนดอมนี้คุณอยาก มีความสุขทางใจจริงๆนะคะอยากมีความสุขทางใจจริงๆแบบเพียวๆนะเพียวๆเลยความสุขแบบ เพียวๆอ่ะความสุขทางโลกไม่ใช่ความสุขเพียวนะให้ Mirror Mirror นะคะจักรวาลบอกคุณมองให้เห็นเนื้อแท้ของตัวเองนะคะว่าเนื้อแท้ของคุณที่แท้จริง ความสุขทางโลกไม่ใช่ความสุขแบบเพรียวนะคะเป็นความสุขที่ปนเปื้อนสิ่งภายนอกไม่ว่าคุณจะเติมเต็มเท่าไหร่ครูบุญกล้ารับประกันเลยว่าอย่างไรก็ไม่เต็มนะไม่ว่าคุณจะหาเงินได้10ล้าน100ล้านพันล้านนะคะบ้านหลังใหญ่รถคันหรูรถสปอร์ตคุณก็จะไม่เต็มเด็ดขาดเพราะคุณก็ยังอยากจะหาเรื่อยๆเติมเรื่อยๆนะคะเพราะมันคือสิ่งที่เติมคุณภายนอกแต่จิตวิญญาณเขาไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นนะจิตวิญญาณไม่ได้ต้องการอะไรที่มันเกินจำเป็นจิตวิญญาณเขาไม่ได้ต้องการอะไรที่มันฟุ่มเฟือยเลยนะคะก็ครูบุญเป็นครูทางจิตวิญญาณนะคะก็จะสอนในทางนี้นะคะส่วนไม่ได้สอนทางโลกว่าง่ายนะคะถ้า ใครสอนทางโลกก็สอนทางโลกแต่ครูบุญคือสอนทางนี้นะต่างคนต่างทำหน้าที่ของแต่ละหน้าที่ของตนเองนะคะแรนดอมนี้ครูบุญเชื่อว่ามีหลายคนหรือบางคนอยากจะปลดล็อกเรื่องนี้จริงๆนะคะแล้วก็ แรนดอมนี้บางคนอาจจะเคยไปใช้ชีวิตแบบนั้นนะคะ ดังนั้นคำพูดของครูบุญมันน่าจะไม่ได้เชื่อใช่เรื่องที่เข้าใจยาก ไม่ใช่เรื่องที่แบบ มันใช่หรอ ใช่หรอ อะไรอย่างนี้นะ ครูบุญเชื่อว่าแรนดอมนี้คุณเคยนะ คุณเคยผ่านการใช้ชีวิตแบบวิ่งไล่ล่า 1 วิ่งไล่ล่าความฝัน 2 วิ่งไล่ล่าวัตถุนะ 3 วิ่งไล่ล่า ความยอมรับจากสังคมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่เราอยากรวย อยากมั่งมี ลองทบทวนดูดีๆ น้อยมากที่เราจะมีเพียงเพื่อตัวเองหรือครอบครัวของเรา ส่วนใหญ่แล้วเราต้องการการยอมรับจากสังคมทั้งนั้นนะ ต้องการให้เขาชื่นชมว่าคุณรวยนะ คุณมั่งมี คุณมีรถคันโก้คันหรูนะ ล้วนแล้วไปทำตามสังคมนะ ล้วนแล้วแต่วิ่งตามความต้องการของผู้อื่น ทั้งๆที่จริงๆคนกลุ่มนั้นเขาแทบจะไม่ได้สนใจคุณด้วยซ้ำ ต่อให้คุณจะ ได้บ้านหลังใหญ่มาจริงๆ ได้รถคันหรู เขาจะชื่นชมคุณแค่วินาทีเดียวนะคะ แล้วเขาก็ไปใช้ชีวิตของเขา ส่วนตัวคุณนั่นแหละที่จะต้องจมอยู่กับตรงนั้น ถ้าคุณมีแล้วคุณไม่ลำบากไม่ผิด แต่บางคนนะต้องไปมีหนี้ไปมีสิน เพื่อให้ผู้อื่นยอมรับ เพื่อให้สังคมยอมรับ เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็มนะคะ นี่คือสิ่งที่จักรวาลอยากบอกคุณ เลิกเล่นเกมโลกนะคะ อันเพย์ก็คือไม่เล่นเกมโลกแล้วนะคะ ครูบุญชอบไพ่ใบนี้มาก เพราะว่ามันสื่อ ความเป็นครูบุญได้ดีที่สุดนะ ไพ่อันเพย์นะคะ ก็คือแบบชัตดาวน์อ่ะ ไม่วิ่งตามสังคมแล้วนะคะ ไม่เล่นตามสังคมแล้ว แล้วก็ไพ่มิเรอร์นะคะ แรนดอมนี้ จักรวาลบอกคุณมองให้เห็นตัวตนของตัวเองที่แท้จริงนะ ซึ่งตัวตนของคุณเป็นตัวตนที่สวยงามนะคะ ไม่ว่าคุณจะหน้าตาแบบไหน ผิวพรรณแบบไหนนะคะ บางท่านมีผิวพรรณที่ผิวคล้ำ แต่คุณมีความสวยงามในตนเองนะคะ ถ้าคุณไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น คุณจะเกิดการไม่พอใจตัวเองเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นนะคะ เห็นความสวยงามของจิตวิญญาณของคุณที่แท้จริงนะคะ คุณจะรู้เลยว่าคุณสวยงามมากนะคะ สวยงามทะลุเปลือก หน้าตาภายนอกของตัวเองนะคะ แรนดอมนี้ ก็ คิดว่านะคะ คิดว่าทุกท่านน่าจะได้ประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับแรนดอมนี้นะคะ เนี่ยหันกลับมาหาตัวเองนะคะ หันกลับมาหาจิตวิญญาณของตัวเองซื่อสัตย์นะคะครูบุญขอใช้คำว่าซื่อสัตย์ต่อจิตวิญญาณตัวเองนะคะ แล้วก็ ความสุขจริงๆนะคะ มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายนะคะ แต่ทรงพลังมากๆนะคะ ครูบุญนะคะทำอีบุ๊กขึ้นมานะคะ บันทึกสีเขียวนะ ความสุขเป็นเรื่องที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง แต่อีบุ๊กนี้เป็นอีบุ๊กที่นำพาทุกคนให้เข้าถึงโลกแห่งจิตวิญญาณที่แท้จริงนะคะ เหมาะสมคู่ควรกับคนที่เข้ามารับชมแรนดอมนี้มากๆนะคะ จะทำให้คุณสามารถปลดล็อกตัวเองได้นะคะ คุณจะมีความสุข คุณจะกลับไปที่โลกภายในแห่งจิตวิญญาณของตัวเองได้ คุณจะค้นพบตัวเองจากอีบุ๊กนี้ของครูบุญค่ะ แล้วเสร็จนะคะ ครูบุญจะจัดส่งให้วันที่ 11 นะคะ เดือนพฤศจิกายน ฤกษ์งามยามดี จับจองวันนี้เพียง 1,444 บาทเท่านั้น อีบุ๊กแห่งจิตวิญญาณนะคะ อีบุ๊กแห่งความสุขนะคะ อีบุ๊กที่เงินแสนเงินล้านรถสปอร์ตนะบ้านหลังใหญ่ไม่สามารถให้คุณได้นะแต่ครูบุญให้คุณได้ในราคาเพียง 1,444 บาทนะถ้าอีบุ๊กแล้วเสร็จบอกเลยว่าราคาขึ้น 2 เท่าค่ะ เป็นอีบุ๊กนะคะที่นำพาคุณกลับสู่โลกแห่งจิตวิญญาณนะคะค้นพบตัวเองที่สวยงามนะคะ เป็นอีบุ๊กที่แบบ คุณค่ามหาศาลกับจิตวิญญาณของคุณในราคาเพียงหลักพันนะคะอีบุ๊กแห่งการเยียวยาจิตวิญญาณอีบุ๊กแห่งการตื่นรู้นะคะ ใครสนใจนะคะ แอดไลน์ด้านล่าง ใครสนใจทั้งไพ่ยิปซีนะคะโรงเรียนคอร์สต่างๆกับครูบุญนะคะ สนใจ อีบุ๊กครูบุญรบกวนทุกท่านดูรายละเอียดที่ครูบุญทิ้งไว้ให้ ถ้าสนใจก็แอดไลน์มานะคะสำหรับท่านใดเม้นไว้ครูบุญอาจจะไม่ได้สะดวกไปตอบนะคะครูบุญทิ้งรายละเอียดไว้ให้ทุกครั้งนะคะรบกวนทุกท่านอ่านรายละเอียดที่ครูบุญทิ้งไว้ให้แล้ว สนใจแล้วก็แอดไลน์มานะคะ